พี่ปั้น
เฮ้ยดูลูกกันลูกโอ้ยลูกผู้ใดลูกผู้ใดนี่ลูกผู้ใดโอ้ยยัวเยียยัวเยียเลยลูกใครวะ
แน่พี่ปั้นอย่าไปขโมยขนมมัน
เฮ้ยเมียก็ให้นมลูก โอ้ยสนมให้นมลูกกี่เนาะนมให้นมลูกกี่เนาะ บ่ให้นมลูกได้บ่เนาะ
ใครอะลูกใคร baby baby โนเอาลูกสิ
โอ้ยลูกโอ้ยลูกพ่อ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  โอ้ยพ่อฮักบักหลาเด้อพ่อฮักบักหลา
อย่ามุดเข้าไปไม่ได้ ไม่ได้พี่ปั้นพี่ปั้นมองเฉยๆอย่ามุดสิลูก อย่ามุดอย่ามุด ดูดูดู ดูเขาดูลูกเขาไม่เดี๋ยวเปแม่จะหักเอ้ยมุ้งแม่จะหักพี่ปั้น โอ้ยอยากเลี้ยลูกว่ะนะ
โอ้ยอยากเลี้ยงลูกโอ้ยเลี้ยงเด้อลูกหล่ะโอ้ยลูกพ่อโอ้ยลูกพ่อมุงมันคือกันแท้วะโอ้ยลูกพ่อ
พี่ปั้นอย่าทับลูกนะปะทับลูกแรงไม่ได้นะครับ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้ไปหยุด หยุดหยุดหยุดไปไปไป ไปยายไปส่งไป ยายไปส่งหาแม่ไป หาแม่ไม่เจอโอ้มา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  เอาไปไปไป ไปหาแม่หาแม่หาแม่
เฮ้ยลูกหนีเบิดแล้วเฮ้ยลูกหนีเบิดซ้ำ ลูกไปใช้วะ ลูกไปใช้วะลูกกูไปใช้วะ ลูกกูไปใช้วะ
อ๋ออย่าดมดักแม่อย่ามุดทางนี้ไม่เอา โน มึงก็เขี่ยลูกหน่อยสิโน โอ้ย แม่ก็บ่เขี่ยเอาลูกเลย เอาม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 า พี่ป้าน อย่ามุดนะอย่ามุดมุ้งนะ อย่ามุ้งขาดลูก อย่ามุ้งขาด ภาพคือเบอร์ว่ารักแถบ ภาพนี้พี่ป้านอย่านะ อย่านะ
เฮ้ยสิเลี้ยงลูกซอยนี่ไหมเลี้ยงลูกซอยมา สิเลี้ยงลูกซอยมาสโนมากูเลี้ยงลูกซอยมาสโนมา เลี้ยงลูกซอยมาสโนมา
ไป กินขนมดีกว่าปะ มาพี่ป้านมา ป้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมียวเมียวอุ้ยขนมใครวะเนี่ยเอาขนมก่อน นมใครเนี่ย
เฮ้ยบ่สนขนมกับบ่สน อยากอยู่น้ำลูก อยากอยู่น้ำลูกน้ำเมีย อยากอยู่น้ำลูกน้ำเมีย เฮ้ยบ่ขนมกับบ่เอา ก้า
ให้กาแล้วนะ ขนมให้กาแล้วนะ
โอ้ยบ่เอา ให้หยังก็ให้โลด สิเลี้ยงลูกซอยเมีย
สำรวจสำรวจ สำรวจบ้าน อย่านะพี่ปั้นพี่ปั้น ถ้าลูกไม่เอา ออกไปออกไป มันจะฉี่ใส่นะมันชอบฉี่ใส่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ที่ระแวงนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนมันฉี่ใส่ เผลอไม่ได้นะเผลอมันยกขาใส่เลย นะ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 เดี๋ยวมุ้งลูกจะขาดเดี๋ยวลูกไม่มีที่นอน ไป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  ไปดูป๊าป๊าดีกว่าป๊าป๊ามาแล้ว อุ้ยไปหาป๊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 าหาป๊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 าพี่ปั้นออกมา
ว่าสิดมลูกไหม ยังว่าสิดมลูก
หักซะเนาะมึงกูนี่